ยุทธการเทอร์มอพิลี Battle of Thermopylae สปาร์ตัน สามร้อย ในตำนานเป็นหนึ่งในสงครามที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเกิดขึ้นในปี สี่ร้อยแปดสิบ ก่อนคริสตกาลเป็นการต่อสู้ระหว่างพันธมิตรกรีกที่นำโดยกษัตริย์เลโอไนดัสที่หนึ่งแห่งสปาร์ตากับจักรวรรดิเปอร์เซียที่นำโดยพระเจ้าเซอร์ซีสที่หนึ่งทรงยกกองทัพขนาดมหึมาเพื่อรุกรานกรีซเพื่อล้างแค้นจากความพ่ายแพ้ของกองทัพเปอร์เซียในยุทธการมาราธอนเมื่อ สิบ ปีก่อนกรีกหลายรัฐตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อป้องกันการรุกรานกองกำลังพันธมิตรกรีกมีจำนวนน้อยกว่ามากประมาณ เจ็ดพัน นาย เท่านั้นขณะที่กองทัพเปอร์เซียมีจำนวน สามแสน นายแต่เลโอไนดัสเลือกใช้ภูมิประเทศแคบของเทอร์มอพิลีเป็นข้อได้เปรียบ สามร้อย นักรบสปาร์ตันที่แท้จริงแล้วไม่ได้สู้เพียงลำพังแต่พวกเขาเป็นกองกำลังหลักที่ได้รับการฝึกฝนอย่างโหดเหี้ยมที่สุดในกรีซ วันที่หนึ่งการเผชิญหน้าและแผนป้องกันของสปาร์ตัน กองทัพเปอร์เซียเดินทางถึงเทอร์มอพิลีพระเจ้าเซอร์ซีสส่งทูตไปเจรจาให้กรีกยอมจำนนแต่เลโอไนดัสปฏิเสธสปาร์ตันใช้ยุทธวิธีฟาแลนซ์ตั้งแนวป้องกันในช่องแคบที่แคบทำให้จำนวนมหาศาลของเปอร์เซียไร้ความหมาย คลื่นแรกของกองทัพเปอร์เซียเข้าจู่โจมแต่ถูกตีโต้กลับไปอย่างง่ายดาย วันที่สองกองทัพอมตะแห่งเปอร์เซียเซอร์ซีสส่งหน่วยรบพิเศษที่เรียกว่า The Immortals จำนวน หนึ่งพัน นายเข้าโจมตีอย่างไรก็ตามนักรบสปาร์ตันใช้โล่ทองสำริดและหอกยาวได้อย่างชำนาญทำให้ทหารเปอร์เซียไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันไปได้ คืนวันที่สองการทรยศของเอฟิอันทีส เอฟิอันทีสชาวกรีกผู้ทรยศนำกองทัพเปอร์เซียไปยังเส้นทางลับในภูเขาเพื่อโจมตีสปาร์ตันจากด้านหลัง เมื่อเลโอไนดัสรู้ว่าเขาถูกล้อมเขาตัดสินใจให้พันธมิตรกรีกส่วนใหญ่ถอนตัวไปเหลือเพียง สามร้อย สปาร์ตัน เจ็ดร้อย ทิสเปียน สี่ร้อย เทเซียนยืนหยัดต่อสู้ วันที่สามวีรกรรมสุดท้ายของสปาร์ตัน กองทัพเปอร์เซียโจมตีจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นักรบสปาร์ตันต่อสู้อย่างกล้าหาญแม้ลูกธนูจะถาโถมลงมาเป็นห่าฝน เลโอไนดัสถูกสังหารกลางสมรภูมินักรบที่เหลือสู้จนถึงวาระสุดท้าย แม้กองทัพกรีกจะแพ้ที่เทอร์มอพิลีแต่การเสียสละของสปาร์ตันเป็นแรงบันดาลใจให้กองทัพพันธมิตรกรีกรวมตัวกันนอและเอาชนะเปอร์เซียได้ในภายหลังที่ยุทธการซาลามิส Battle of Salamis และเพลเทีย Battle of Plataea การต่อสู้อันกล้าหาญนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญวินัยและความเสียสละเพื่อมาตุภูมิทำให้เรื่องราวของสปาร์ตัน สามร้อย ยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน